รับสารภาพว่าใช้อาวุธปืนยิงนายกฤษณะซึ่งมีศักดิ์เป็นน้องเขยจริงค่ะสาเหตุมาจากก่อนเกิดเหตุผู้ตายมีปากเสียงกับนางเรืองมารดาตัวเองจึงเข้าไปห้ามปรามทำให้ผู้ตายไม่พอใจใช้มีดไล่แทงนะคะตัวเองก็วิ่งหนีไปแล้วก็ใช้อาวุธปืนที่พกติดตัวมาด้วยยิงใส่ผู้ตาย2นัดอ้างว่าเป็นการป้องกันตนเองค่ะแล้วก็หลบหนีไปซ่อนตัวที่บ้านพักที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะจนถูกตำรวจจับกุมได้ในบ่ายวันเดียวกันก็คือเมื่อวานนี้ทางตำรวจเองก็แจ้งข้อหานายดอกรักฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาค่ะ
ผ่านจากเรื่องการฆาตกรรมนะคะ ไปที่จังหวัดสตูลกันบ้างค่ะ รองอธิบดีกรมทรัพยากรธรณีนะคะ คุณทศพรนุชอนงค์ค่ะ ได้นำภาพฟอสซิลด้านธรณีวิทยาที่เป็นชั้นหินในมหายุคพาลีโอโซอิกนะคะ ที่ค้นพบในจังหวัดสตูลนะคะ ภาพนี้นี่เองค่ะ โดยถือว่าเป็นภาพที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทย
ค่ะ
แล้วก็มีจำนวนมากที่สุดเป็นอันดับ2ของเอเชียรองจากประเทศจีนด้วยนะคะ มาแสดงให้สื่อมวลชนได้ดูกันค่ะ โดยลักษณะนะคะก็เป็นซากสัตว์โบราณนะคะ เช่นแมงดาทะเลโบราณนะคะ รวมถึง
หอยโบราณ
หอยโบราณ อันนี้แน่เลยนะคะ
ค่ะ
หินสาหร่ายสีแดงนะคะ ซากปะการังโบราณ แล้วก็บอกว่าหลักฐานเหล่านี้เนี่ยนะคะ ก็บ่งบอกเลยนะคะว่าจังหวัดสตูลเนี่ยมีวิวัฒนาการมาตั้งแต่ 550 ล้านปีก่อน แล้วก็ยังพบหลักฐานสำคัญที่หาชมยาก นั่นก็คือฟันกรามช้างโบราณนะคะ รวมถึงกรามของแรดด้วย เขากวางที่อยู่ในถ้ำเลสเตโกดอนนะคะ กรมทรัพยากรธรณีก็จะร่วมกับจังหวัดสตูลจัดงานฉลองการค้นพบในเดือนพฤศจิกายนนี้ด้วย
ก็คิดว่าถ้าจัดฉลองการค้นพบแล้วเนี่ยก็น่าจะเป็นอีกแหล่งท่องเที่ยวหนึ่งนะคะที่ให้เราสามารถไปเที่ยวกันได้ที่จังหวัดสตูลค่ะมากันอีกเรื่องหนึ่งนะคะคุณผู้ชมคะทุกๆอาทิตย์ทุกๆสัปดาห์เราจะเห็นข่าวคราวของการลักลอบทิ้งสารเคมีลงไปตามแหล่งน้ำธรรมชาติหรือว่าตามพงหญ้าต่างๆนะคะอันนี้ก็เกิดเหตุขึ้นอีกแล้วค่ะที่ฉะเชิงเทราที่อำเภอพนมสารคามนะคะชาวบ้านเองเขาก็เรียกร้องหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งแก้ปัญหาการลักลอบทิ้งกากของเสียจากโรงงานอุตสาหกรรมในพื้นที่อย่างจริงจังค่ะโดยเฉพาะปัญหาสารฟีนอลปนเปื้อนในแหล่งน้ำที่ชาวบ้านใช้อุปโภคบริโภคนะคะไปติดตามเรื่องนี้ค่ะเรื่องของผลกระทบจากเคมีที่มีการลักลอบทิ้งออกมากับคุณปรีชา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพาะพูลค่ะ
ทีวีครับลงพื้นที่มาที่ตำบลหนองแหนอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทราแห่งนี้ครับหลังจากพบว่าบริษัทเอกชนนำกากสารพิษมาทิ้งไว้ภายในหมู่บ้านจนทำให้ชาวบ้านในพื้นที่นั้นได้รับความเดือดร้อนล่าสุดครับวันนี้ทีมงานเราลงมาอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่มีหน่วยงานราชการเข้ามาตรวจสอบแต่ชาวบ้านก็ยังคงไม่ไว้วางใจเพราะสายน้ำที่ชาวบ้านในพื้นที่นั้นใช้ดื่มกินกลับไม่สามารถใช้การได้เหมือนดังแต่ก่อนครับ กว่า 2 ปีแล้วครับที่ชาวบ้านทั้ง 15 หมู่บ้านตำบลหนองแหนอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทราได้รับผลกระทบจากการลักลอบทิ้งสารเคมีและกากของเสียจากโรงงานอุตสาหกรรมในช่วง 2 ปีที่ผ่านมาหลายปัญหายังไม่ได้รับการแก้ไขทั้งด้านสุขภาพด้านการประกอบอาชีพทั้งสัตว์เลี้ยงและเกษตรกรรมรวมไปถึงปัญหาสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นในชุมชนผู้เลี้ยงสุกรในพื้นที่หมู่ 7ต้องเสียเงินนับล้านบาทหลังพบว่าได้นำน้ำที่มีสารฟีนอลตกค้างมาเลี้ยงสุกรทำให้ลูกสุกรต้องตายบางตัวไม่แข็งแรงและเกิดการติดเชื้อบางฟาร์มไม่สามารถดำเนินธุรกิจต่อไปได้จึงต้องยกเลิกกิจการลง
เราก็บ่งชัดไม่ได้นะว่ามันเป็นสารตัวไหน แต่เขาตรวจก็คือว่าฟีนอลมันมีฟีนอลแต่ทีนี้เราก็ไม่รู้ว่ามัน แบบแหล่งกำเนิดจริงมันอยู่ตรงไหน เพราะว่าหน่วยงานกรมโรงงานคือชี้ไม่ชัดไง คือเราทุกวันนี้เราต้องการให้หาว่ามันอยู่จุดไหนแน่ที่เป็นสารตัวนี้ที่ทำอันตรายกับพวกเราอะ แต่เขาก็ไปว่าที่เดียวกับที่เขาบำบัดแล้ว แต่ที่ไม่บำบัดมันอยู่ตั้งเยอะเขาไม่พูดถึงไง คือเราต้องการว่าที่ทำกันอยู่สู้ตายกันอยู่เนี่ย มันตรงไหนแน่เราไม่ได้ระบุว่า บ่อนั้นบ่อเดียวคือมันมีตั้งหลายบ่อแล้วแหล่งกำเนิดอะมันตรงไหนแน่แล้วแก้ปัญหาให้มันถูกจุด เพราะว่าบำบัดไปแค่บ่อเดียวยังเหลือตั้ง 3-4 บ่อที่ยังไม่ได้ทำใช่ไหมแล้วเราก็เดือดร้อนกันแบบเนี้ย แต่บ่อ15 ไร่เนี่ยกระทบเลยเมื่อปี55พฤษภาปี55นั่นลูกคลอดออกมาสมบูรณ์เลย แต่กลิ่นเนี่ยเหม็นหมูเนี่ยเหม็นจามดิ้นรนเลยอะที่ว่าลมพัดมาแล้วทีนี้เราไม่มีพัดลมแล้วเราเปิดแบบนี้ใช่ไหม พอเข้ามาแล้วฟีนอลนะมันไม่ออกเพราะฟีนอลมันตั้ง300 กว่า คือซึ่งมันสูงกว่าไอ้นั้นอยู่แล้วไง พอไอ้นั้นมาลูกหมูยามาไอ้นั้นไม่ไหวหรอกมากินนมไม่ไหว เหม็นแล้วก็ตายตัวแข็งไปเอง
บ่อน้ำที่ชาวบ้านขุดไว้ใช้อุปโภคบริโภคไม่สามารถใช้ดื่มกินได้เนื่องจากกากสารพิษที่เกิดจากสารฟีนอลซึมลงไปในบ่อดินล่าสุดกรมทรัพยากรน้ำบาดาลและกระทรวงทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมได้ขุดเจาะบ่อน้ำให้ประชาชนในพื้นที่ตำบลหนองแหนไว้ดื่มกินซึ่งต้องขุดลึกถึง104 เมตรเพื่อหลีกเลี่ยงจากสารเคมี
ของกรมทรัพย์เขามาจัดการให้ครับ กรมทรัพยากรน้ำบาดาลนี่แหละ เขามาขุดมาเจาะแล้วมาสร้างระบบให้ทั้งหมดเลยเนี่ยครับ น้ำใช้ในโรงเรียนน้ำดิบขึ้นแทงเนี้ยแล้วกรองห้องกรองแล้วก็สำหรับบริการ น้ำดื่มของให้สำหรับชาวบ้าน ครับ
ก็คือชาวบ้านส่วนใหญ่จะมาเอาน้ำที่นี่
ส่วนใหญ่มาเอาที่นี่ฮะแทนที่วัด
เพราะว่า
บ่อน้ำตื้นเขาใช้ไม่ได้แล้ว เขาจะมาเอาน้ำกินที่นี่เลยน้ำดื่มนะครับ
บ่อน้ำตื้นโดนสารเคมีหมด
โดนหมดแล้วฮะมันเขาไม่ให้ใช้ไม่ใช้มัน เป็นอันตรายอะไรอย่างเงี้ยเขา ส่วนมากก็เอามานี่ติดที่นี่ก็เตรียมน้ำไว้ให้
วันหนึ่งมีคนมารับน้ำไปเยอะไหมฮะ
สำหรับ ก็รับเยอะเหมือนกันตอนนี้เพิ่งเริ่มใหม่ก็รับเยอะตอนแรกก็อยู่ที่วัดใช่ไหมตอนนี้เพิ่งย้ายมานี่ได้4 วัน
ครับ
ครับ พอเขาชาวบ้านเขาตุนก่อนน้ำก็รถน้ำจะออกไปนั่นก็ หลายวันเนี่ยก็เริ่มขึ้นทยอยมาที่นี่เยอะพอเริ่มรู้ชาวบ้าน รู้ว่ามาบริการที่นี่เยอะก็เริ่มมาที่นี่แล้ว
การประชุมหาแนวทางแก้ไขปัญหายังคงไม่มีข้อยุติเนื่องจากมีผลจากการตรวจสอบที่ไม่แน่นอนของกรมโรงงานอ้างว่าไม่พบสารปนเปื้อนแต่อย่างใดส่วนนักวิชาการได้มีการตรวจสอบพบว่ามีสารฟีนอลที่เป็นพิษต่อคนและสัตว์ซึ่งยังคงเป็นที่วิตกกังวลของชาวบ้านถึงวิธีการตรวจสอบข้อเท็จจริงเพราะที่ผ่านมาทั้งสัตว์เลี้ยงและต้นไม้ในพื้นที่ได้รับผลกระทบ
ผลจากการประชุมเนี่ยมันเป็นการรายงานอย่างที่บอกว่ากรมโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยเป็น หน้าที่หลัก ในเรื่องนี้นะครับ การตรวจ พบ หรือว่าการวิเคราะห์อะไรต่างๆนะความเป็นอันตรายต่างๆ กับกากตะกอนหรือว่าน้ำก็ดีที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยนะเรื่องของกากตะกอนอยู่ในพื้นที่อยู่ในสถานประกอบการของผู้ประกอบการเนี่ยนะครับ ทางอย่างกรมโรงงานเมื่อวานนี้ก็มารายงานว่า มันไม่อันตรายนะครับจากการเก็บตัวอย่าง นะฮะไม่ว่าจะเป็นดินหรือน้ำหรือกากตะกอนต่างๆเนี่ยไปวิเคราะห์โดยแลบของ สิ่งแวดล้อม นะครับของกรมโรงงานนะครับหรือใช้แลบเดียวกันกับกรมควบคุมมลพิษเนี่ยซึ่งตรวจวิเคราะห์มาแล้วเนี่ยมันไม่อันตรายอันนี้เป็นการชี้แจงจาก อุตสาหกรรมจังหวัด นะครับนี่ก็คือส่วนหนึ่งนะทีนี้มันสวนทางกัน กับทีมนักวิชาการที่ได้พูดถึงตั้งแต่ต้นนะครับ สามหน่วยงานเนี่ยสช.ม.นเรศวรแล้วก็กรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมเนี่ย ทางด้านนี้เองเนี่ยทางทีมวิชาการเนี่ย ตรวจว่านะครับจากเก็บตัวอย่างซึ่งการเก็บตัวอย่างไม่ได้เก็บในสถานที่ประกอบการนะ เก็บในพื้นที่ดินของชาวบ้านเก็บข้างๆรั้วของผู้ประกอบการ นะครับเก็บในบ่อน้ำตื้นของชาวบ้าน ลักษณะนี้ที่เก็บเนี่ย ไปตรวจแล้วพบว่ามันเป็นสารอันตราย สาร ไปทำลายต่อระบบ ในร่างกายนะแม้กระทั่งระบบของสืบพันธุ์เนี่ยซึ่งเป็นการวิเคราะห์ของทีมนักวิชาการว่ามันอันตรายนะในการเก็บ ตัวอย่างไปที่ตรวจวิเคราะห์นี่จึงมองว่าชาวบ้านตอนนี้เองเนี่ย ก็ยังไม่รู้เลยว่าจะเชื่อใคร
ความหวังสิ่งเดียวของชาวบ้านทั้ง 15 หมู่บ้านในตำบลหนองแหนหลังคณะอาจารย์จากมหาวิทยาลัยนเรศวรตรวจสอบพบว่าจะสามารถใช้ต้นหญ้าแฝกมาช่วยดูดซึมสารพิษที่มีอยู่ในพื้นที่แต่ก็ต้องใช้ระยะเวลาในการกำจัดสารพิษให้หมดไปและชาวบ้านจะใช้ชีวิตได้ตามปกติกิติชัยนาคเกษมถ่ายภาพปีชาพภูล Komchadluek tv รายงาน
คุณผู้ชมคะสารฟีนอลนะคะเป็นสารที่มีฤทธิ์เป็นกรดและมีฤทธิ์กัดกร่อนค่ะโดยความรุนแรงของฤทธิ์กัดกร่อนจะขึ้นอยู่กับความเข้มข้นของสารที่สัมผัสนะคะกับเนื้อเยื่อนะคะและขึ้นอยู่กับความทนทานของเนื้อเยื่อที่สัมผัสกับสารฟีนอลด้วยค่ะทั่วไปแล้วนะคะหากสัมผัสกับไอระเหยจะทำให้เกิดการระคายเคืองตาผิวหนังและทางเดินหายใจได้หากสัมผัสกับผิวหนังโดยตรงจะทำให้ผิวหนังอักเสบค่ะไปจนถึงผิวหนังไหม้ได้นะคะการรับประทานฟีนอลจะทำให้เกิดอันตรายต่ออวัยวะสำคัญต่างๆเช่นตับไตค่ะดังนั้นการนำฟีนอลมาใช้นะคะก็ต้องใช้ความระมัดระวังสูงและไม่ควรใช้สารละลายฟีนอลที่มีความเข้มข้นสัมผัสกับร่างกายโดยตรงค่ะจริงๆเนี่ยมันก็มีผลิตภัณฑ์หลายตัวในตลาดนะ
ค่ะ อืม ค่ะ ใช
ที่มี่ตัวฟีนอลเนี่ยเป็นส่วนประกอบหรือว่ามีสารประกอบของฟีนอล
คือส่วนมากก็จะไปใช้เป็นสารที่ผสมในพวกทำความสะอาดต่างๆนะคะในที่นี้เขาก็บอกไว้ว่า
ค่ะ
ประกอบกับในตัวยาอื่นๆแล้วก็จะ สามารถใช้เป็น น้ำยาฆ่าเชื้อ
ค่ะ
น้ำยาบ้วนปากต่างๆหรือว่า บางโรงงานบางอุตสาหกรรมเขาก็จะไปใช้ในการย้อมขนสัตว์ในการฟอกหนัง
ค่ะ
ผลิตกาวทำเป็นสีย้อมผ้าหรือว่าทำเกี่ยวกับยาแล้วก็มีสารต้านอนุมูลอิสระด้วยแต่ว่าฟีนอลพวกนี้ก็จะอยู่ตามพวกถั่วเหลืองอยู่ตามองุ่นอันนี้อยู่แล้วตามที่เราที่สารสกัดต่างๆที่เขาบอกว่าทำให้กินแล้วเข้าไปสวยผิวพรรณเต่งตึงแต่นั้นอยู่ในผักผลไม้ตามธรรมชาติแต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวสารฟีนอลถ้าเกิดรับเข้าไปมากๆเนี่ยไม่ว่าจะหายใจเข้าไปเนี่ยก็จะทำให้รู้สึกมีอาการปวดหัว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มือชาคลื่นไส้นะคะอาการเหมือน บ้านหมุนแล้วก็มีอาการระคายเคืองทางเดินหายใจแล้วก็หลายๆรูปแบบเลยถ้าเกิดว่าจากการสัมผัสโดนผิวหนังเนี่ยก็บอกว่าเหมือนจะเป็นรอยเหมือนรอยเนื้อตายนะคะเป็นแผลไหม้อย่างนั้นไปเลยแล้วก็หลากหลายอาการนะคะ
ค่ะ มันขึ้นอยู่กับปริมาณสารที่รับเข้าไปว่ามากน้อยขนาดไหนอย่างไรนะคะวันนี้ค่ะหมดเวลาของรายการสู้กับภัยแล้วนะคะคุณนิติรัตน์บัวจันทร์ดิฉันธัญชนกศรีธเนศชัยทีมงานรายการสู้กับภัยลากันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ